สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกหวยไทย LOTTO ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะนำเสนอสูตรเด่นล่างสามตัวนะครับ เป็นสูตรจากงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จากงวดที่แล้วเราคำนวณได้ ห้าแปดหนึ่ง นะครับ ระวังสองตัวล่างออก สามแปด นะครับ ผมให้เน้นไปที่ ห้า กับ แปด นะครับ แปด ก็มานะครับ ในตำแหน่งหลักหลักหน่วยล่างนะครับ สูตรนี้จะเดินมาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด งวดนะครับ สูตรจะเริ่มเข้าตั้งแต่งวดที่ออก ห้าเจ็ด นะครับ เพื่อนลองดูตามตารางนะครับ ก็จะเดินมาต่อเนื่องนะครับ ยังไม่หลุดนะครับ นี่นะครับ สองงวดที่ใช้งานจริงนะครับ คืองวดที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ ต่อไปเป็นงวดที่ ยี่สิบแปด นะครับ วิธีการคำนวณนะครับ เราจะใช้หลักหน่วยบนบวกกันสองครั้งนะครับ บวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับ แล้วบวกด้วยสองคงที่เป็นเด่นตัวที่หนึ่ง แล้วบวกเพิ่มอีกสามเป็นเด่นตัวที่สอง แล้วบวกเพิ่มไปอีกสามเป็นเด่นตัวที่สามนะครับ ผลรางวัลงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมออก สามแปดหก สามเจ็ดสอง สามตัวล่างออก สามแปด สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งออก หกศูนย์สอง สามตัวหน้าครั้งที่สองออก เก้าหกสี่ สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งออก สองเก้าห้า สามตัวท้ายครั้งที่สองออก เจ็ดเก้าแปด นะครับ เราจดผลรางวัลจดให้เหมือนกันนะครับ จะได้คำนวณได้ถูกนะครับ จากสูตรนะครับ เราจะได้สองบวกสอง บวกหก บวกแปด แล้วบวกด้วยสองคงที่นะครับ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบนะครับ เด่นตัวแรกเราได้ศูนย์นะครับ ศูนย์บวกเพิ่มไปอีกสามเป็นสามนะครับ สามบวกอีกสามเป็นหก เราก็จะได้เด่นล่างสามตัวนะครับ คือศูนย์ สาม หกนะครับ ประจำงวดวันที่ หนึ่ง ให้เน้นไปที่สามกับหกนะครับ พอเลขหกนี่จะชนเลขวิ่งสองตัวของเรานะครับ วิ่งล่างสองตัวเราได้ห้ากับหกนะครับ สูตรจะเดินต่อไปงวดที่ ยี่สิบแปด ได้หรือไม่นะครับ ต้องมารอลุ้นกันในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ให้เพื่อนๆนำข้อมูลไปวิเคราะห์นะครับ กับสูตรอื่นนะครับ เพื่อจะได้เหลือน้อยชุดลงนะครับ เพื่อความมั่นใจในการนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ